มาเรื่องเลยครับเพื่อนๆล่าสุดนะครับแบงก์ยักษ์ใหญ่ระดับโลกที่เคยตราหน้าบิตคอยน์ว่าเป็นของที่ไร้ค่า ตอนนี้เนี่ยหันกลับหลังเลยครับกลับลำมา 180 องศาแล้ว แล้วก็ฟันธงเดือดๆเลยนะว่าอีกไม่นานนะครับธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยจะต้องศิโรราบ แล้วก็ต้องเก็บบิตคอยน์เป็นทุนสำรองนะครับโอ้โหเบื้องลึกเบื้องหลังมันคืออะไรมีอะไรซ่อนลึกซ่อนเงื่อนกันแน่ มันดีกับบิตคอยน์จริงๆหรือเปล่าหรือเป็นแค่กับดักกันแน่เดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ ทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่กับช่อง Go and Bitcoin Live นะครับนี่จะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงที่สั่นคลอนโลกการเงินนะฮะบอกเลยว่านี่คือ 10 กะโหลกเลยทีเดียวครับก็อื่นต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าทำไมจู่ๆเนี่ยแบงค์ที่เคยเกลียด Bitcoin เข้าไส้ถึงออกมาพูดแบบนี้ครับคำตอบก็คือง่ายมากนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยโลกของการเงินเราเนี่ยกำลังป่วยหนักครับและเงินกระดาษที่รัฐบาลทั่วโลกพิมพ์ออกมาเป็นส่วนใหญ่เป็นว่าเล่นนะครับโดยเฉพาะเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยกำลังจะกลายเป็นเศษกระดาษแล้วโปรแกรมแบบนี้เนี่ยกูรูสาย macro เขาเรียกกันว่า the debasement trade นะครับหรือแปลเป็นภาษาชาวบ้านก็คือว่าเกมหนีตายจากเงินเน่าๆนั่นแหละครับแหมวันนี้ก็ดูหนี้สินของทางพี่ใหญ่อเมริกาเลยครับปาเข้าไป 37 37.8 ล้านล้านดอลลาร์แล้วนะครับแล้วการแก้เกมของเขามีอยู่ทางเดียวก็คือการเปิดเครื่องพิมพ์เงินแล้วก็ปั๊มพิมพ์แบงก์ออกมาเนี่ยแบบไม่รู้จบครับมันก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยนะครับมีน้ำซุปอยู่หม้อหนึ่งเนาะแล้วก็เติมน้ำเปล่าเข้าไปเรื่อยๆครับจนซุปเนี่ยมันก็ลงจืดไปทุกวันทุกวันแบบนี้ถูกไหมฮะคือเงินดอลลาร์เนี่ยก็เหมือนกันนะครับวันที่โลกเรารู้ว่าการถือเงินดอลลาร์เนี่ยมันจะค่อยๆเสื่อมค่าลงไปเรื่อยๆครับพวกเขาก็จะวิ่งหาหลุมหลบภัยที่เป็นของจริงนั่นเอง คือของที่พิมพ์ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเขาเรียกว่า hard asset นะฮะซึ่งก็หนีไม่พ้นทองคำแล้วก็อีกหนึ่งคือตัว Bitcoin ครับตอนนี้สถานการณ์มันรุนแรงขนาดที่นักวิเคราะห์ของทาง JP Morgan เนี่ยต้องออกมายอมรับเลยนะครับว่านี่เนี่ยก็คือรูปแบบที่คุ้นเคยนะของการเสื่อมค่าของเงินดอลลาร์เมื่อเทียบกับทรัพย์สินสำรองทางเลือกครับกล่าวคือท่ามกลางความไร้ประสิทธิภาพของรัฐบาลในวอชิงตันแบบนี้นะครับก็คือตัวที่เป็นแร่พวกนี้เนี่ยดูดีขึ้นมาทันทีครับต้องบอกขนาดคนในบ้านตัวเองยังพูดอย่างนี้เลยถูกไหมฮะและนี่คือเบื้องหลังนะครับทำให้คำทำนายของทาง Deutsche Bank เนี่ยมันเด้งมันดังแล้วก็ทรงพลังขึ้นมาทันทีพอเราจะพูดคุยกันถึง Deutsche Bank กันนะครับ Deutsche Bank ต้องบอกเลยว่าอาจจะมีมุมมองที่ไม่ดีต่อ Bitcoin มาก่อนนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยนะครับออกมาฟันธงใหม่แล้วว่าปี 2030 นี่นะ ทองคำและก็ Bitcoin เนี่ยสามารถอยู่ร่วมกันได้นะครับในงบดุลของธนาคารกลางครับนอกจากนั้นเขาจะบอกอีกนะครับว่าการที่ธนาคารกลางเนี่ยเริ่มยอมรับ Bitcoin แล้วเนี่ยครับมันอาจจะท้อนถึงรากฐานหลักแห่งความปลอดภัยทางการเงินสมัยใหม่ซึ่งก่อนหน้านี้ทองคำเนี่ยครับมันก็มีบทบาทแบบนี้เนี่ยตั้งแต่ศตวรรษที่แล้วนะครับนั่นหมายความว่าการที่บอกว่า Bitcoin เนี่ยนะครับเข้าสู่การเป็น reserve ของธนาคารกลางเนี่ยเป็นการยกระดับสถานะของ Bitcoin นะจากเหรียญอะไรก็ไม่รู้นะครับมันมีเป็นเหมือนสิ่งที่ปลอดภัยมากขึ้นธนาคารกลางเก็บเอาไว้ได้แล้วหรือเรียกอย่างนึงว่าเป็นทองคำในยุคใหม่ก็ว่าได้ครับต้องบอกถ้าเป็นเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับใครพูดแบบนี้ในธนาคารเนี่ยต้องเรียกว่าโดนไล่ออกนะครับเรียกว่าหัวขาดครับแต่สิ่งน่าสนใจเนี่ยนะครับไม่ใช่สิ่งที่เขาพูดนะ แต่ก็คือว่าคนที่พูดเนี่ยนะครับ Deutsche Bank ฮะคือ Deutsche Bank เนี่ยเป็นสถาบันการเงินเก่าแก่นะครับเป็นผู้พิทักษ์โลกการเงินเก่าแก่โดยแท้เลยก็ว่าได้ครับการที่เขาออกมาพูดแบบนี้นะครับมันเหมือนกับผู้ผลิตรถม้าเนี่ยออกมาพยากรณ์ว่ารถในอนาคตจะมีรถยนต์มาครองโลกอะไรแบบนั้นนั่นแหละครับมันเป็นสัญญาณว่าเกมนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วนั่นเองแต่ก็แน่นอนนะครับว่าพอมีการทำนายแบบนี้ออกมาแล้วเนี่ยมันก็จุดชนวนสงครามกลางเมืองบนวอลล์สตรีททันทีเลยครับมันเริ่มแบ่งเป็น2ขั้วชัดเจนนะครับหนึ่งก็คือฝ่ายที่มีความยอมรับความจริงครับกับฝ่ายที่แบบว่ายังคงต่อต้านอยู่นะครับผู้นำฝ่ายแรกเนี่ยนะจะเป็นใครไม่ได้ก็คือคุณแลร์รี่ฟิงค์จากทาง BlackRock นั่นเองนะ BlackRock เนี่ยเป็นสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับบริหารเงินกว่า10 trillion ดอลลาร์ครับเรียกว่าชายคนนี้นะครับพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนนะครับเขาเคยด่า Bitcoin ด้วยนะว่า Bitcoin เนี่ยเป็นเครื่องมือสำหรับการฟอกเงินอันนี้คือคุณแลร์รี่ฟิงค์พูดนะครับแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยครับเขาเรียก Bitcoin ว่ามันคือทองคำดิจิทัลครับและเป็นทรัพย์สินที่ปกป้องคุณได้ครับคือเขาเนี่ยพูดชัดๆเลยนะครับว่ามันเนี่ยไม่ต่างอะไรจากทองคำที่เคยทำมานับพันปีครับพอมีคนถามว่าทำไมถึงเปลี่ยนแปลงได้เร็วขนาดนี้นะครับเขากลับตอบอย่างคมคายว่า ตลาดเนี่ยนะมันจะให้คุณต้องทบทวนสิ่งที่คุณคิดหรือว่าสมมติฐานของคุณอยู่เสมอครับและนี่คือคำสารภาพจากราชาแห่งโลกการเงินเก่านะครับที่ยอมรับแล้วว่าเขาเนี่ยก็คิดผิดครับมาดูอีกฝั่งที่ต่อต้านกันบ้างนะครับอย่างเช่นคุณเจมี่เดมอนนะเป็นตัวตึงจากทาง JP Morgan ครับ คนคนนี้เนี่ยเกลียดบิตคอยน์เข้าไส้เลยนะครับเขาเนี่ยขนคำด่ามาเต็มทุกรูปแบบนะไม่ว่าจะเป็นแชร์ลูกโซ่นะครับมีความไร้ค่าเหมือนกับก้อนหินเป็นเครื่องมือของผู้ค้ามนุษย์นักฟอกเงินพวกเรียกค่าไถ่อะไรแบบนี้นะครับแต่ล่าสุดเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลยครับเขาเนี่ยไม่เชื่อว่าบิตคอยน์จะมีเพียงแค่21ล้านเหรียญเท่านั้นนะครับเพราะเดี๋ยวซาโตชินี่นะครับแต่เขาพูดผิดเป็นซาตาชินะฮะอาจจะโผล่มานะแล้วก็ลบบิตคอยน์ทั้งหมดทิ้งก็ได้นะครับแหมเห็นแล้วก็ส่ายหัวนะครับนี่คือ CEO ยักษ์ใหญ่ของอเมริกานะฮะแต่เรื่องตลกร้ายเนี่ยคืออะไรทราบไหมครับในอย่างที่ปากของคุณเจมี่เดมอนเนี่ยนะครับด่าบิตคอยน์แบบไม่หยุดนะแต่ธนาคาร JP Morgan ของเขาเองเนี่ยกลับให้บริการการเข้าถึงและก็ซื้อบิตคอยน์อย่างเต็มรูปแบบนะครับพอนักข่าวถามเข้าไปเนี่ยเขาก็ตอบแบบหน้าตาเฉยว่าลูกค้าของเราเป็นผู้ใหญ่พวกเขาคิดต่างนะครับและนั่นก็คือสิ่งที่ตลาดเขาสร้างขึ้นมาฮะก็เรียกว่าเป็นความย้อนแย้งที่ชัดเจนมากๆว่าเขาเนี่ยไม่เชื่อแต่เขาก็ขายมันตรงนี้นะครับมันก็มองบอกว่าการยอมรับของบิตคอยน์ของสถาบันการเงินเนี่ยไม่ได้มาจากความเชื่ออย่างเดียวแต่มีความกลัวด้วยนะครับกลัวว่าจะตกรถไฟขบวนใหญ่ที่สุดของบริษัทการเงินพูดง่ายๆคือว่าเมื่อศัตรูตัวฉกาจของคุณเนี่ยครับถูกบังคับให้ต้องขายสินค้าของคุณคุณก็ชนะแล้วนั่นเองเหมือนกับ Bitcoin ครับวันนี้ Bitcoin เนี่ยศัตรูตัวฉกาจก็คือแบงก์ถูกไหมครับแต่แบงก์ก็ต้องมาให้บริการซื้อขาย Bitcoin นะครับแปลว่า Bitcoin ก็เห็นไหมมาเข้าวินเห็นครับซึ่งจะบอกว่าสงครามตรงนี้เนี่ยครับมันไม่จบแค่ Wall Street นะแต่เป็นส่วนหนึ่งของสมรภูมิทางการเงินนะครับและสมรภูมิทางยุทธศาสตร์ที่ใหญ่กว่านั้นมากมันคือการท้าทายจักรวรรดิดอลลาร์นั่นเองตอนนี้นะครับกลุ่ม BRICS เนี่ยที่นำโดยจีนและรัสเซียนะครับกำลังสร้างระบบชำระเงินของตัวเองนะโดยใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเพื่อไม่ได้งอระบบของ SWIFT ของอเมริกาอีกต่อไปนะครับ รัสเซียเนี่ยถึงกับไปจับมือกับบริษัทเอกชนนะครับเพื่อสร้างศูนย์ข้อมูลขนาดใหญ่สำหรับการขุดบิตคอยน์แล้วก็การประมวลผล AI ในประเทศกลุ่มบริกครับต้องบอกนี่คือการลงทุนระดับยุทธศาสตร์ของชาติเลยก็ว่าได้คือหลายคนอาจจะคิดว่าบริกเนี่ยนะครับอยากให้เงินหยวนมาแทนที่เงินดอลลาร์ถูกไหมครับแต่ความเป็นจริงเนี่ยนะครับไม่มีใครที่อยากจะหนีเสือปะจระเข้หรอกครับบิตคอยน์เนี่ยมันถึงเป็นคำตอบที่น่าสนใจในฐานะสะพานเชื่อมที่เป็นกลางนั่นเองนะเป็นการทางการเมืองเป็นการที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของมันอย่างแท้จริงครับแล้วก็ใช้ในการชำระหนี้การค้าขายระหว่างประเทศได้ไม่ต้องผ่านระบบธนาคารของใครเลยและมาถึงช่วงสุดท้ายที่สำคัญที่สุดนะครับการที่เหล่าคนที่มีอำนาจอยู่ๆเนี่ยหันมาโอบกอดบิตคอยน์แล้วบอกว่าเป็นกับดักหรือเปล่าเนี่ยนะครับเพราะจริงๆแล้วคนอาจจะมีความกังวลได้ว่าบิตคอยน์อาจจะกลายเป็นทองคำก็ได้ลองคิดตามแบบนี้นะครับว่าทำไมรัฐบาลที่เขามีอำนาจมาจากการควบคุมเงินแบบนี้เขาถึงยอมสละอำนาจให้กับบิตคอยน์คำตอบคือพวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้สละนะครับถ้าเปรียบเทียบชัดเจนก็คือว่าทองคำเนี่ยเป็นของกายภาพที่จับต้องได้เนาะถือครองโดยที่ไม่มีใครรู้นะครับแล้วก็มีบริษัทเนี่ยมากว่า 5,000 ปีเป็นทรัพย์สินที่อยู่นอกระบบเมื่อไหร่ที่คุณมีทองคำในมือมันก็ยากครับที่รัฐบาลจะมายึดทองคำของคุณนะครับแต่บอกทองคำเนี่ยมันคือเครื่องมือแห่งอิสรภาพทางการเงินขั้นสูงสุดเลยก็ว่าได้ซึ่งบิตคอยน์เนี่ยมันมีความเป็นดิจิตอลมากกว่านะครับมีความกระจายศูนย์แต่มีข้อเสียอันนึงคือว่าธุรกรรมของมันเนี่ยนะครับถูกเปิดเผยต่อสาธารณะเนาะและสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ครับมันคือบล็อกเชนนั่นเองดังนั้นเนี่ยหากบอกว่าบิตคอยน์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ถูกยึดทรัพย์นะครับหรือตามสืบค้นได้อาจจะไม่จริงครับเพราะด้วยความโปร่งใสและเป็นสาธารณะของมันนี่แหละนะครับทำให้ทางรัฐบาลเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาสืบหรือควบคุมดูแลมันได้และคนส่วนใหญ่เนี่ยก็เข้ามาในช่องทางที่อาจจะเป็นกองทุนที่รัฐบาลควบคุมได้นะครับอย่างเช่นตัว ETF ของทาง BlackRock นั่นเองนะดังนั้นก็ไม่แน่นะครับว่า Bitcoin เนี่ยอาจจะมีตำแหน่งสำคัญนะครับในฝั่งของภาคการเงินของทางรัฐบาลก็ได้เพราะเนื่องตัวมาแล้วเนี่ยสามารถที่จะ track ย้อนหลังได้นะครับตรวจสอบได้มีการจัดเก็บมี regulation ที่ดูแลอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นอย่างล่าสุดนี้ก็มีการยึด Bitcoin นะครับของทางสแกมเมอร์ที่กัมพูชานั่นเองซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับสะท้อนให้เห็นว่าโลกการเงินเนี่ยกำลังจะแบ่งออกเป็น2ขั้วอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับคำนายของทาง Deutsche Bank เนี่ยไม่ใช่แค่ข่าวนะครับแต่มันคือเสียงปืนที่ประกาศการเริ่มต้นของยุคใหม่ครับเรากำลังเข้าสู่ยุคที่แบบเป็นการแบ่งแยกทางขั้วสินทรัพย์นะครับอย่างเช่นหนึ่งครับคือสินทรัพย์ของรัฐบาลเนาะอย่างเช่นพวกเงินกระดาษนะครับเงิน CBDC ของธนาคารกลางนะหรือแม้กระทั่ง Bitcoin นะครับที่อยู่ในกองทุน ETF สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ถูกควบคุมโดยทางรัฐบาลนั่นเอง2ครับสินทรัพย์ของประชาชนนะครับก็คือพวกทองคำ physical เนาะแล้วก็ Bitcoin ที่อยู่ในกระเป๋าส่วนตัวนะครับ Self Custody อันนี้อาจจะเป็นเครื่องมือของอิสรภาพแท้จริงครับแล้วเนี่ยการต่อสู้ข้างหน้าเนี่ยครับไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องสินทรัพย์ไหนให้ผลตอบแทนสูงสุดนะครับแต่เป็นการเลือกว่าคุณอยากอยู่ระบบแบบไหนครับระบบแห่งความสุขสบายและการควบคุมของทางภาครัฐหรือว่าระบบแห่งความรับผิดชอบและอิสรภาพครับก็เลือกได้หมดนะจะเป็นทองคำแท่งบิตคอยน์ที่เก็บเองก็ได้แต่ก็จะยุ่งยากหน่อยนะครับแต่ถ้าฝากไว้ที่ธนาคารฝากไว้ที่นู่นที่นี่ก็สะดวกดีนะครับแต่ก็ถูกควบคุมครับมาสู่คลิปนี้กันดีกว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างนะครับในคลิปนี้พูดถึงคำทำนายสุดช็อกนะครับจากทาง Deutsche Bank เนาะที่บอกว่าธนาคารกลางเนี่ยอาจจะเก็บ Bitcoin เป็นทุนสำรองนะครับก็เป็นการเปลี่ยนแปลงสถานะของ Bitcoin นะครับจากเป็นทรัพย์สินที่อาจจะจับต้องไม่ได้นะครับไม่มีการควบคุมดูแลหรือแบบลอยๆแบบนี้แต่เป็นทรัพย์สินที่มีค่านะครับมีบทบาทที่เทียมเท่าทองคำที่เคยรับตำแหน่งนี้เมื่อทศวรรษที่แล้วครับปัจจุบันนะครับเกิดวิกฤตทางศรัทธาทางด้านเงินดอลลาร์ทำให้คนเนี่ยนะครับ ต่างวิ่งไปหาทรัพย์สินที่มีความเข้มแข็งแข็งแกร่ง hard asset อย่างเช่น Bitcoin แล้วก็ทางทองคำนั่นเองนะครับเราได้เห็นสงครามทางการเมืองนะครับบน Wall Street นะระหว่างคนที่ยอมรับว่า Bitcoin เนี่ยมีตัวตนจริงๆนะครับเช่นคุณ Larry Fink นะครับที่เรียกว่ากลับลำ180 องศานะก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ชอบเลยนะครับวันนี้เนี่ยเรียก Bitcoin ว่าเป็นทองคำดิจิตัลกันแล้วนะครับหรือว่าคุณเจมี่เดมอนเนี่ยที่เคยด่า Bitcoin นะครับสาดเสียเทเสียอะไรแบบนี้ครับแต่ธนาคารตัวเองเนี่ยก็ให้ออกมาบริการแลก Bitcoin ออกมาอย่างน่าชื่นตาบานครับแม้ทั้งกลุ่ม BRICS เองอย่างเช่นรัสเซียเนี่ยนะครับก็กำลังใช้ตัว Bitcoin เป็นเครื่องมือด้วยและทั้งหมดทั้งมวลนะครับธนาคารกลางเองหรือรัฐบาลเองก็มีการที่จะควบคุมตัว Bitcoin ผ่านพวก ETF อะไรที่เขาควบคุมได้หรือผ่านผู้ให้บริการที่ขึ้นตรงจากทางรัฐบาลนั่นเองครับนั้นต้องเลือกกันแล้วครับว่าคุณจะถือทองคำหรือ Bitcoin ในมุมแบบไหนครับถือเองเก็บเองเป็นแท่งเป็น physical แล้วก็เป็นตัว self custody เนี่ยก็ถือว่าอิสรภาพนะครับแต่ก็ยุ่งยากหน่อยแต่ถ้าคุณเนี่ยอยากจะสบายๆครับผมว่าทางรัฐบาลเองทางผู้ประกอบการเองเนี่ยก็มีให้ใช้เยอะแต่ต้องแลกกับการถูกควบคุมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะและถ้าใครสนใจลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับผมมีสัมมนาที่ชื่อว่ามั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงเป็นสัมมนาสด 2 วันนะครับวันที่ 22-23 November นี้นะก็กดแคปหน้าจอนี้แล้วแอดที่ @kimpropertylife ผ่านทาง LINE ขอสิทธิ์ขอโปรกันได้เลยนะครับขอบคุณทุกคนสุดท้ายเนี่ยถือได้กว่าก็เลยก่อนเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ
ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดีแต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไรและข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ @kimpropertylife นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ